สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนทำเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระยาจีนนะคะ ก็วันนี้เราใช้น้ำ 5 ลิตรนะคะ เราตั้งน้ำพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่3เกลอนะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะคะ ตามด้วยเกลือ ผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยซองสีเขียวนะคะ รากขึ้นฉ่าย กระเทียมดอง เราจะไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เราเกรงว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวเราจะเปรี้ยวจนเกินไปนะคะ เราแค่เอากระเทียมดอง พอมีรสของกระเทียมดองนิดหน่อยก็พอค่ะ ตามด้วยโครงไก่นะคะ วันนี้เราใช้เป็นน่องไก่กับสะโพกนะคะ ถ้าชอบกินเป็นตีนไก่ข้อไก่ หรือว่าอกไก่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราจะใส่ชิ้นส่วนต่างๆของไก่ตามที่เราชอบนะคะ พอดีในตู้เย็นที่บ้านมีน่องไก่กับสะโพกนะคะ ก็ใช้2ส่วนนี้นะคะ ค่ะ เราทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะ ถ้าทำขายนะคะ ก็ต้องใส่ผ้าขาวบางห่อแยกกันนะคะ พวกเครื่องส่วนผสมต่างๆจะได้ไม่ลอยขึ้นมานะคะ ตามด้วยหัวไชเท้าค่ะ ค่ะ พอเราตุ๋นสัก 5 นาทีนะคะ ฟองเขาก็จะเริ่มขึ้นนะคะ เราก็ทยอยช้อนฟองออกแบบเบามือนะคะ เพราะว่าเราเกรงว่า ส่วนผสมของสามเกลอนะคะ ก็จะติดมาด้วยนะคะ เราก็ ค่อยๆช้อนฟองออกแบบเบามือนะคะ ต่อไปจะเป็นหวยซัวค่ะ เง็กเต็ก เก๋ากี้ อันนี้เป็นสมุนไพรจีนนะคะ ใบกระวาน ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราหาซื้อน้ำตาลกรวดไม่ได้นะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยแทนนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทำขายนะคะ ก็จะต้อง พวกเครื่องยาจีนต่างๆ พวกสมุนไพรต่างๆ ต้องใส่ผ้าขาวบางแยกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาลอยขึ้นมานะคะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ค่ะ ส่วนผสมต่างๆนะคะ มีคำอธิบายไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ วันนี้ได้เมนูอะไรกันคะ ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ รีบไปตลาดเลย ไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำก๋วยเตี๋ยวกินกันเองที่บ้านง่ายๆอะค่ะ เป็นเมนูวันหยุดนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เราจะใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะไม่ชอบกินน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบดำๆนะคะ ดำเกินไปก็จะไม่น่าทานนะคะ ไม่น่ากินเลย เราก็จะใส่แต่งสีแค่ 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบดำๆก็จัดไปเลยค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทยอยช้อนฟองออกได้เลยนะคะ ถ้าฟองเขาขึ้นมานะคะ ก็ทยอยช้อนไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระด้วยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกลูกชิ้นเนี่ยค่ะ เขาจะมีขายนะคะ ก็บอกเขาว่าเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ เราก็จะเพิ่มความหอมของก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเข้าไปอีกนะคะ เราจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นมาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะระจีนลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบมะระก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราก็จะตุ๋นต่อไปอีก 30 นาทีค่ะ ในช่วงเวลานี้เรามีเวลานะคะ เราก็จะนำมันแข็งนะคะมาเจียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นหนังไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยจะชอบเป็นกระเทียมเจียวกากหมูนะคะ ก็พอเจียวได้เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ กรอบเหลืองแบบนี้เราก็จะตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ สังเกตดูว่าน้ำมันที่ออกมาจากมันแข็งนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ทำพวกผัดกะเพราหรือว่าไว้ทำผัดไทยนะคะ หรือเมนูต่างๆนะคะ ใช้น้ำมันหมูเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วน้ำมันหมูนะคะ อันนี้เราก็จะไปทำพริกน้ำมันสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เบาไฟลงนิดนึงเพื่อจะเจียวกระเทียมนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะในการเจียวนะคะ ใช้ไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเจียวแค่พอเหลืองนะคะ เราก็จะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ถ้าเจียวนานกว่านี้เดี๋ยวความร้อนเขายังอยู่นะคะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้นะคะ ก็ตักขึ้นให้พักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ก็เราจะไม่ได้เอาน้ำมันมารวมกับกระเทียมเจียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบที่จะเอามารวมกันก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราทำแบบแยกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมรสชาติกันค่ะ ก็ความเค็มความหวานก็ตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำตาลไปอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ความหวานก็จะกลมกล่อมพอดีเลยนะคะ สีสันน้ำก๋วยเตี๋ยวเราน่าทานมากเลย ก็เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดตุ๋นได้ที่แล้วอย่าลืมตักน่องไก่กับสะโพกไก่ที่เราใส่ไว้นะคะ ขึ้นมาพักไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเละเกินไปนะคะ ก็ตอนนี้ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ ลวกเส้นกันเลยจ้า วันนี้เราใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวตาดอกบัวนะคะ เราแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มน่าทานจริงๆ แล้ววันนี้เราใช้เป็นถั่วงอกกับผักคะน้านะคะ ถ้าชอบผักบุ้งหรือว่ากะหล่ำปีก็ใส่ได้ค่ะตามชอบเลย เราก็จะลวกเส้นในน้ำเดือดจัดนะคะ ก็ลวกประมาณสัก 10 วิประมาณนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ลูกชายสั่งเป็นเส้นเล็กค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นบะหมี่เส้นหมี่เส้นใหญ่ก็ได้เลยเหมือนกันค่ะ ตามชอบเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวต้องมีตั้งฉ่ายนะคะ ก็ใส่ตั้งฉ่ายไปด้วย แล้วเราก็ตักน่องนะคะขึ้นมา ตักน้ำซุปค่ะ สีสันน้ำซุปนี่น่าทานจริงๆ ไม่ดำจนเกินไปด้วย กระเทียมเจียว กากหมู ตามด้วยผักโรยค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ